สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V.1 นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์การใช้งานนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบหก นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Convergence นะ อ่า ก็จะเป็น โอกาสครั้งใหม่ของนักลงทุนและก็นักเสี่ยงโชคนะ อ่า Convergence นะ ก็จะเป็นเหรียญก็เห็นได้สักพักแล้วแต่วันนี้ดีดแรงมากดีด ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ผมก็เห็นบน อ่า OKX นะ แต่จริงๆมันก็มีหลายเหรียญนะที่เทรดตัวนี้นะ อ่า Convergence นะ ก็ ก็มีข่าวว่า เอ่อ ที่เว็บเทรด Bitfinex นะ Bitfinex อ่ะจริงๆเขาก็เทรดหลายเว็บนะ เหรียญนี้ก็เข้ามาเป็นปีแล้วนะ สมัยรุ่งเรืองนะ สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า ตอนนี้ก็จะมีข่าวเว็บเทรด Bitfinex เนี่ย อ่า ก็เขาจะแจก AirDrop เหรียญ Convergence นะ อ่า ไม่รู้เว็บอื่นแจกด้วยหรือเปล่า คือฝาก ห้าพัน เทรด ห้าพัน เนี่ย ก็จะได้รับ AirDrop นะ อ่า นี่ volume ก็มหาศาลอยู่นะ volume ก็บวกกันไปเกือบ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ นะ จากนิ่งๆ แต่ผมก็เห็นบน อ่า OKX มาสักพักแล้วนะ ผมก็ชอบเปิดไอ้ ไอ้หน้านี้ทิ้งไว้นะ <laughs> ผมก็ชอบเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ แล้วเข้าดูแต่เห็นสองสามวันแล้วไม่ดิบเผลอแป๊บเดียวชั่วโมงเดียว โอ้โห ดิดแรงมากนะ แต่เห็น สามสี่ วันแล้วมันอยู่ มันอยู่ มันอยู่ติดเทรนด์ท้ายๆนะ อันดับ เจ็ดแปด นะ ก็เอ้ย วันนี้ดิดแรงมากนะ ก็ ผมก็เข้าซื้อนะ แต่ลงทุนไม่เยอะนะ อันนี้ก็งบ สอง ดอลลาร์นะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ เล่นสนุกสนุกนะ งบลงทุน สอง ดอลลาร์ก็ซื้อ อ่า วันนี้ราคาเหรียญ Convergence มันก็ถูกนะ เดี๋ยว อย่าลืมเปลี่ยนแป้นนะ อ่ะ นี่ผมก็ ซื้อ ก้อนนี้ก็บวกเล็กน้อย ผมก็ไปซื้อช่วง ช่วงไหนนะ ผมก็ อ่า ผมก็ซื้อช่วง ช่วงนี้ อ่า อ่า Convergence เนี่ย เออ เออ นี่ต้องเป็นซื้อ ซื้อนะ ผมซื้อช่วงนี้อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ <laughs> ซื้อช่วงนี้นะ นี่ก็ซื้อไม่เยอะนะ ซื้อเท่านี้นะ ประมาณ หนึ่งดอลลาร์ หนึ่งดอลลาร์นะ ประมาณสามร้อย แล้วผมก็ไปเปิด เปิด margin อีกนะ อ่า ผมก็จะไปเปิดเทรด margin อีกนะ ก็คือซื้อ spot แล้วก็ซื้อ margin อันนี้ก็งบ หนึ่งดอลลาร์นะ อ่า หนึ่งดอลลาร์ แล้วถ้ามันร่วงลงมาก็ อ่า ร่วงลงมาก็ ตามซื้อนะ แต่แต่งบทั้งหมดก็ สอง ดอลลาร์เนี่ยไม่เยอะนะ เล่นสนุกสนุก อ่ะ นี่นี่ นี่นี่ที่ ที่เปิดซื้อเนี่ย อ่า จะประมาณนี้ อ่า นี่เห็นไหมก็ซื้อแถวๆนี่ อ่า ซื้อแถวๆสองร้อย อ่า สอง เรียก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วกัน ถ้าร่วงลงมาก็ปุ๊บ แถวๆนี้ สองพันสองร้อย สองพันแปดร้อย ปุ๊บ จนถึง แปดร้อยนะ ก็รวมกันเงิน ทั้งหมดใช้งบ สอง ดอลลาร์ เจ๊งก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเค แต่ก็จะมีหลาย ตลาดก็ผมคิดว่ามันเข้ามาใหม่นะ แต่มันก็ไม่ได้เข้ามาใหม่ มันเป็นเหรียญที่อยู่นานสักพักแล้วนะ เพราะว่ามันก็จะเข้ามา ช่วง ช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด นะ Convergence เนี่ย อ่าหลายๆเว็บอันนี้ก็ Gate dot io อันนี้ก็ Bit อ่า ไม่ใช่ Bit เว็บนี้ก็เข้ามาเข้ามานานแล้วนะก็ดิ่งดิ่งเหมือน เหมือนหลายๆเหรียญนะอ่าก็จะประมาณนี้ก็วันนี้ก็ดีดพร้อมกันทุกทุกตลาดเลยนะ อ่า หัวหอกน่าจะมาจากเดี๋ยวปิดพวกนี้ก่อนมันตก อ่าหัวหอกมันน่าจะมาจากที่ดูแล้วนะก็ okx นะอ่า อันนี้ก็ล้านเจ็ดก็วอลลุ่มเหมือนไม่ยอมรับนะ แต่ Bitfinex จะเข้าไปดูก็ก็ Bitfinex ก็เงียบๆนะ อ่ากิจกรรมมันจะจัดที่ Bitfinex แต่ว่า คนก็มาเทรดที่ okx เยอะนะ เพราะมันเหมือนสมัครง่ายกว่าหรือเปล่าไม่มั่นใจผมก็ไม่ได้ใช้นานแล้วโอเค Bitfinex ไม่ได้ใช้ สองสาม ปีละ ไม่รู้เขาตัดบัญชีผมทิ้งหรือยังอ่าก็จะประมาณนี้ผมก็ตั้งซื้อโอเคใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะไม่รู้จะเจ็บตัวหรือเปล่านะแต่คิดว่าเอ้ย มันอาจจะได้หรือเปล่านะต้องลองดูนะโอเคลงทุนไม่เยอะงบสองดอลลาร์เท่านั้นโอเคขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแค่แนะนำผลิตภัณฑ์เท่านั้นเจอกันใหม่ในช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ โอเคกับข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสองเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย